มาครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับ เป็นต้มยำปลาสวายครับ นี่ครับ แซ่บๆอีกเหมือนเดิมครับ มาเลยครับเย็นนี้ครับกินข้าวด้วยกัน ปิดไว้ก่อนครับรอน้ำเดือดเดี๋ยวปรุงรส ง่ายๆ น้ำเดือดมาแล้วครับ ดีไฟขึ้นอีกหน่อยเดี๋ยวเรามาปรุงรสกัน อันดับแรกใส่ไปเลยครับ เกลือไอโอดีน ตามด้วยแป้งนัวครับ เกลือไอโอดีนใส่ไปเพื่อประหยัดน้ำปลา เล่นไฟแล้วแก๊สก็ไม่ติด ใส่สีสันหน่อย เพิ่มสีสันความงาม น้ำมะขามเปียก ไม่ยากเล่นง่ายๆครับ สูตรเราเล่นง่าย อร่อย นั่น แซ่บด้วย นี่ใส่หมดเลย อร่อย เดี๋ยวให้น้ำเดือดอีกสักน้อยหนึ่ง ให้เนื้อปลาสุกเต็มที่ น้ำเดือดรอบสุดท้ายแล้วครับ รอบนี้ก็เป็นอันเสร็จแน่นอนทีนี้ ชิมเบิง เนื้อปลาสุกแล้วเรียบร้อย เยี่ยมเยี่ยม เติมน้ำเกลือปรุงรสหน่อย แค่นี้ก็อร่อยแล้วครับคุณผู้ชม สุดยอด โอ้โห จะลืมขั้นตอนอันสุดท้ายที่สำคัญซะแล้ว นี่เลยครับ ขั้นตอนนั้นสุดท้าย ความอร่อย ที่ขาดเสียไม่ได้ทุกครั้งที่มีต้มแซ่บ นี่ก็เหมือนเดิมครับใส่ลงไปเลย ใบกะเพรา ใบกะเพราออกไม่ทันเลย ต้มแซ่บต้มบ่อย เรียบร้อยครับ นี่ครับ น่าอร่อยไหมครับ มาครับมาครับกินข้าวด้วยกันวันนี้ แซ่บๆอีกเหมือนเดิม เรียบร้อย